สวัสดีครับอยู่กับผมกับจ้องดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้เรามาติดตามผลงานนะครับการเทหินคลุก ตรงนี้เส้นนี้2 กิโลนะครับ2 กิโลสำหรับหินคลุก ฝนก็ตกนะครับโปรยปลายลงมาแต่เราก็ยังวิ่งงานกันอยู่นะครับช่วงนี้ก็วิ่ง ไป หินคลุกนะครับ รับงานมาอยู่ 2-3 เส้นนะครับประมาณ5 กิโลรวมๆนะครับรวมๆ5 กิโล หินคลุกเกรด A เลยนะครับนี่เอามาลง นี่ได้จานแหนมนะครับนี่มาขับรถไถให้วันนี้ บริหารโดยเสียคริส ให้มันกระชากหน่อยวะคริส โอ้ ลูกรังต้องเทต้องคนเทต้องฝีมือนะครับ ไม่งั้นก็ ฮะ เอ๊ะ ก็เรือบันเบ้อะ ความหนาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บข้างอีกทีหนึ่ง นะครับ ลูกรังเอาเกรด A มานะครับสวยๆเลย อ้อยหินคลุก ตรงนี้2 กิโลนะครับเส้นนี้ นี่ต้องเทอย่างนี้ครับนี่ รถหนึ่งมันต้องให้มันได้ ฝนก็โปรยปลายนะครับโปรยปลายเขาเรียกว่าละลึม นี่เขียวเขียวสวย อิฐคลุกนี่เราเอามาเทสต็อกเอาไว้นะครับมาสต็อกเอาไว้ก็วิ่งกันอยู่ประมาณไม่ถึง 2-3 กิโล นะครับก็เอารถพ่วงมาสต็อก แล้วเราก็ วันนี้ก็ให้เจ๊คริสเขา จัดการดูแลนะครับตรงนี้ นี่โรยต้องใจเย็นๆนะครับ ใจร้อนไม่ได้ แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ฝีมือ นี่ พอดีครับเทประมาณนี้แหละ เดี๋ยว ถือว่าสวยนะครับหินคลุก นี่ ปกติมันจะ มีแต่เศษดินเยอะแต่นี่ รู้สึกว่าจะสวยหน่อยนะครับนี่สวย ตรงนี้เราเทระยะทาง2 กิโลนะครับ2 กิโล อันนี้ก็ร่วม เป็นงานโครงการของอบต.บางกูนะครับ เรียกใช้บริการทีมงานเรา
โอ้น้ำเต็มคลอง
ขาแรง แห่งตำบลบางกู เดี๋ยวลองสัมภาษณ์ เฮ้ย บะจ้ามก็จอดเลยเด้อคันนี้ <laughs> เดี๋ยวดูฝีมือเขาหน่อย เนี่ย เฮ้ย วู้ ดูครับฝีมือครับนี่บอกว่าเรานี่เต็งหนึ่งเนี่ยมาดูฝีมือเขา โอ้ ท็อป ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เนี่ย เทอย่างเงี้ยก็ หินมันก็จะเปลือง แต่ถ้าโรยได้ดีมันไม่ค่อยเปลือง อันนี้ขับด้วยจานแหนม นี่ก็มีรถส่วนตัวนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีงานก็เลยดึงตัวมา ช่วยงาน จานแหนมบอกว่ามีงานให้เรียกใช้ด้วย ก็เลยเรียกใช้บริการ ทบมอซอ เอาเรามาดูคันใหม่ของอาจารย์หวย กระบี่มือหนึ่งของทีมงานมงคลฟาร์มนะครับนี่ ไม่มาออกรถดำเองแล้วนี่แล้วใครขับไมคโครครับสงสัยเบื่อครับ นี่คนขับไมคโครก็เบื่อกับอาชีพการขับไมคโคร อยากได้รถดำ นี่อาจารย์หวยนะครับ นี่สงสัยจะเลิกขับไอ้ไมคโครแล้ว เอ๊ะไม่รถเหมือนมอตานไงนี่ เอ้ย โซ่ ดูแวบเดียวเหมือนรถมอตานเลยคันนี้ โอ้พอตรงนั้นนะหน่อยเอ้ยต้องโค้ง ดูจานหวยครับ อะไรจะเนื่อมความหน่อยกระพูดหน่อย ไอ้เขากำลังเทไปพาชวนคุยก็อันก็ปูดหน่อย โอ้ยคนโบก ไอ้เขากำลังได้จังหวะกระเด้งกระเด้งกระเด้งไปโบกให้หยุดมันก็เนี่ยผลงานการโบกของพระอาจารย์คริส
ยกไม่ยอมล็อกดำหนู
เจ๊จิกีดีด
ลองดู
เอา โอ้ พลาดช็อตเด็ดนี่ อีน่ารถกรีด
ไปแล้ว
โอ้โหกันชนกระจายมาเนอะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ดู
อายุกันชุนให้กรีดพอเลย
กันชนกรีด
นี่ มาเลยมาเลยตามกันมาแบบ
โอ้น้ำในถัง
เลือลาบ พอ เอาตรงกลางเลย เอาคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องดัมซิ่งดินระเบิด หลายเป็นเดือนแล้วครับนี่ ไม่ได้ ลงคลิปลงอะไรเลยเพราะว่าไม่มีงานทำ อ๋อยกยกยก เอ้ย โอ้ผู้จัดการเอ้ย นู่เอ้ย โอ้กามาคริส <laughs> โอ้ กาเหมออาลับพาร์ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ